สวัสดีครับ ผมอาจารย์นัท Chordtabs นะครับ ก็มาเจอกันใน Lick of the Week นะครับที่1นะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับ lick นะครับเท่ๆของเพลงที่เอาไว้ฝึกนะครับ ใน คลิปแรกนี้นะครับ ผมก็จะแนะนำเกี่ยวกับการ sweep picking นะครับ ซึ่งดึงมาจากเพลง Are You Ready to Rock นะครับ มันจะมีอยู่ 2 ท่อนที่เป็น sweep picking นะครับ เดี๋ยว tab เนี่ยยังไงก็ลองดูในติดตามในเว็บ Chordtabs เอานะครับ เดี๋ยวมาเริ่มนะครับจาก เดี๋ยวผมจะลองเล่นช้าๆดูก่อนนะครับสำหรับ ท่อน sweep picking นะครับ2ท่อนของเพลงนี้นะครับ ชุดแรกนะครับจะใช้เป็น arpeggio ของ C major 7 นะครับชุดที่ 2 เป็น arpeggio ของ B minor 7 นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เล่นเร็วๆนะครับ ก็ มันตรงเนี้ยเขาจะไม่ใช้ sweep picking นะครับ ทุกสายนะครับสาย5เนี่ยจะมีการดีด alternate นะครับคือดีดสลับนะครับเล็กน้อย แล้วก็สาย1นะครับสังเกตว่าจะมี3โน้ตนะครับจะไม่เหมือน arpeggio เวลาเรา sweep picking ปกตินะครับจะใช้การ hammer on เข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวดูช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับประมาณนี้ทีนี้ เราสามารถเล่นต่อกันได้ก็คือเล่นชุดแรกนะครับก็คือ C major 7 ต่อ B minor 7 แล้วก็กลับมาต่อ C major 7 ได้นะครับในลักษณะนี้ครับ นะครับก็ เดี๋ยวอันเนี้ยนะครับเราจะเล่นเป็นศูนย์โน้ตของคาเบต2ชั้นหรือ 16 โน้ตนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด metronome แล้วจะลองเล่นให้ดูนะครับว่าเล่นคาเบต2ชั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเล่นยังไงนะครับ นะครับประมาณนี้ก็เมื่อกี้ความเร็วประมาณ120นะครับเล่นเป็น 16 โน้ตนะครับก็คือ1แตะเล่น4ตัว นะครับ ถ้าเราฝึกกับ metronome ได้มันก็จะเป็นผลดีนะครับก็คือเราทำให้เราสามารถเนี่ยควบคุมจังหวะได้สามารถจับจังหวะนะครับได้จากเพลงอะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็ลองฝึกดูแล้วก็ติดตาม tab นะครับได้จากในเว็บ Chordtabs นะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันใน Lick of the Week นะครับในคลิปที่2เนี่ยนะครับน่าจะประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับยังไงก็เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงลองฝึกจากช้าๆก่อนนะครับชัดๆช้าๆแล้วก็ค่อยเพิ่มความเร็วไปอย่ารีบร้อนนะครับเพราะถ้ารีบร้อนแล้วมันไม่มีผลดีอะไรเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงติดตามกันต่อในคลิปหน้านะครับว่า จะเอา lick นะครับจากเพลงไหนมาสอนอาจจะมี การเล่นนะครับ sweep picking ข้ามสายหรือว่า pentatonic เทคนิคต่างๆนะครับเป็น lick นะครับที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ